ทดสอบตู้กดน้ำหวานนะครับแบบใบพาย2ตู้นะครับที่จะส่งถึงคุณอามีนานะครับอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ตัวนี้เป็นแบบใบพายนะครับคือมีใบพาย ใส่น้ำใส่นมได้นะครับใส่น้ำหวานใส่นมได้ตัวนี้เป็นระบบทำความเย็นในตัวนะครับบรรจุโถละ9ลิตรแบบใบพายใช้ไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เวลาใส่ก็ เอาเสียบเข้าไปด้านในนะครับ นะฮะตัวนี้ก็ กำลังทดสอบทำความเย็นอยู่นะครับสวิตช์จะมี3ตัวนะครับ สวิตช์ตัวแรกคือตัวควบคุมพายนะครับเนี่ยฮะ ควบคุมพายแยกเป็นตัว ตัวที่2คือตัวคอมเพรสเซอร์หรือตัวทำความเย็นนะครับ นะ อันนี้ทดสอบทำความเย็นของเครื่องนะครับ อันนี้2เครื่องนะครับหมุนพร้อมกันสวยงามนะครับ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตรงนี้นะครับ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ แบบใบพายนะฮะ4โถโถละ9ลิตรอันนี้2เครื่องนะครับเป็นร้านชานมนะครับ อันนี้จะส่งไป ถึงคุณอามีนาอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เครื่องสวยงามนะครับ ส่งขนส่งไปนะฮะ มีอะไรก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้ครับเครื่องเย็นเจี๊ยบนะครับอันนี้เขาใส่เข้าไปแป๊บเดียวเองนะครับข้างในเย็นแล้วนะครับ โอเคนะครับมีอะไรก็โทรมาสอบถามนะครับ